บนต้นไม้นั้นมีรังนกโพระดกมาไข่เอาไว้ นับดูสิมีเท่าไรเป็นไปได้ไงไม่มีเหลือเลยไข่ศูนย์ฟองไม่มีเหลือเลย ไข่ศูนย์ฟองไม่มีเหลือเลย ไข่ศูนย์ฟองไม่มีเหลือเลย10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0ในรังนกไม่มีเหลือเลย
เอ๊ะ ตอนแรกมีตั้งเยอะแยะทำไมตอนนี้หายไปไหนหมดเลย แล้วอย่างนี้จะบวกยังไงเนี่ย ไปถามบวยกระสังดีกว่า
มีไข่อยู่10 ฟอง แล้วก็หายไปทีละฟอง อย่างนี้เขาเรียกว่าการลบนะจุ๋มจิ๋ม
การลบเหรอ
ใช่แล้ว การลบก็คือการหักออก ใช้เครื่องหมายดังนี้เป็นสัญลักษณ์ ลองมาดูตัวอย่างต่อไปนี้พร้อมๆกับเจ้าจุ๋มจิ๋มเลยนะ
มีวัวอยู่3 ตัว เดินจากไป2 ตัว เหลือวัว1 ตัว มีตะขาบ4 ตัว วิ่งจากไป2 ตัว เหลือตะขาบ2 ตัว มีแมงป่อง5 ตัว ไต่ออกไป3 ตัว เหลือแมงป่อง2 ตัว มีงูอยู่6 ตัว เลื้อยกลับบ้านไป3 ตัว เหลืองู3 ตัว มีปลาดุกอยู่7 ตัว ว่ายน้ำไป4 ตัว เหลือปลาดุก3 ตัว มีอุนจิอยู่8 ก้อน กลิ้งจากไป3 ก้อน เหลืออุนจิ5 ก้อน มีไม้เช็ดอุนจิอยู่9 แผ่น ลอยจากไป5 แผ่น เหลือไม้เช็ดอุนจิ4 แผ่น ต่อไปให้น้องๆ ชูมือทั้งสองข้างขึ้นมาเลยครับ10 นิ้ว ลบด้วย1 นิ้ว เท่ากับ9 นิ้ว10 นิ้ว ลบด้วย2 นิ้ว เท่ากับ8 นิ้ว10 นิ้ว ลบด้วย3 นิ้ว เท่ากับ7 นิ้ว10 นิ้ว ลบด้วย4 นิ้ว เท่ากับ6 นิ้ว10 นิ้ว ลบด้วย5 นิ้ว เท่ากับ5 นิ้ว 10 นิ้ว ลบด้วย 6 นิ้ว เท่ากับ 4 นิ้ว 10 นิ้ว ลบด้วย 7 นิ้ว เท่ากับ 3 นิ้ว 10 นิ้ว ลบด้วย 8 นิ้ว เท่ากับ 2 นิ้ว 10 นิ้ว ลบด้วย 9 นิ้ว เท่ากับ 1 นิ้ว 10 นิ้ว ลบด้วย 10 นิ้ว เท่ากับ 0 นิ้ว